สวัสดีครับ พบพ้อกับเกษตรบ้านสวนอินดี้ คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้ก็พาพี่น้องเข้ามาชม บรรยากาศโคกหนองนา อายุครบ4 ปีเต็มนะครับเพิ่งครบ4 ปีไป วันที่19มิถุนายนนะครับ เริ่มขุดวันที่19มิถุนายน2564นะครับ ก็ครบ4 ปี วันที่19มิถุนายน ที่ผ่านมานะครับ ก็จะพาเดินชมรอบๆบรรยากาศของโคกหนองนา ว่ามีหยังแน่ใน โคกหนองนา4 ปีของเฮานะครับ ซึ่งแปลงนี้ ก็จะ อยู่ท่ามกลาง ทุ่งนานะครับ จังทุ่งนานี่ถ้าตกนาแล้งมากก็จะแห้งแล้ง บ่มี หยังนะครับ ก็จะเป็นทำนา เป็นพืชเชิงเดียวนะครับ แต่ก็ข้อดีของเพิ่นก็มีอย่างก็คือว่ามีน้ำคลองชลประทาน ได้ทำนาปังเป็นทำนาปีละ2 ครั้งนะครับ เดี๋ยวหันกลับเข้ามาทางด้าน โคกหนองนาเฮาเลยนะครับเนาะ ไปเบิ่งต้นข้าว อายุ4 ปีจังมะม่วงนี่ก็ได้กินแล้วนะครับ2 ปีแล้วนะครับ ก็จะเป็นผสมผสานกันไปหลายหลาก หลายอย่างนะครับ ซึ่งข้างบนก็จะเป็น บักม่วงนะครับพี่น้อง เป็นม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็บักพร้าว4 ปีนะครับ ครับ ก็เพิ่นก็จะเริ่มติดลูกติดจันไปแล้วนะครับ ซึ่งบางต้นเขาก็ได้กินแล้ว นี่ก็คือ ครบ4 ปี กับต้นก็ถือว่ายังไม่ทันสูงนะครับประมาณเมตร 20นะครับ พืช ต่อมาจะเป็นพืชระยะยาว ซึ่ง เอาไว้ให้ลูกให้หลานเฮาพุ่นล่ะครับพี่น้อง ก็จะเป็นต้นยางนาครับ ปลูกไว้ติดๆกับต้นพร้าว ซึ่งพี่น้องก็อาจจะถามว่าเป็นหยังคือปลูก ต้นยางนาเฮาใส่กับต้นพร้าวนะครับซึ่งคือต้นพร้าวนี่เฮา ปลูกมาได้แล้ว3 ปีนะครับ ยางนาเฮาถึงมาลงนี่ครับเพิ่งจะลงปีที่แล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ1 เมตรนะครับ ทางด้านนี้ต้นกล้วยนี่ก็4 ปีแล้วนะครับพี่น้อง ด้านนี้ต้นกล้วยก็กำลังขึ้นโค่นกำลังจะว่าย ต่อไปเขาก็จะหาพืช หลักมาลงนะครับอาจ จะเป็นยังไงต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ต้นยางนาเขาก็จะมี อยู่ห่างกันก็อยู่ประมาณ3 เมตร 4 เมตรนะครับเขาก็จะปลูกแจมไว้อีกด้านฝั่ง นะครับ ต้นพร้าวบางต้นก็บ่ทันได้ออกจันทน์นะครับเพราะว่าการดูแลเขาบ่ ได้ ทั่วถึงบันได เพราะว่าการจะเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังออกมาใส่ ก็ถือว่ามาลำบากนะครับมันบ่ได้ติดถนนบ่มีทาง นี่นะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดจะ ทำโคกหนองนาหรือว่าขุด บ่อ แล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกพืชก็ต้องพิจารณา พื้นที่นะครับสำหรับของผม ตรงนี้มันจะไกลทางจากนิดนึงแต่เขาก็เฮ็ดไปเพื่อระยะยาวเนาะปลูก พืช อายุสั้นอายุยาวแตกต่างกันไป ข้างล่างก็เป็นตะไคร่เนาะครับเนาะเป็นตะไคร่ ซึ่งก็ จะเอาไป ลงตลาดนัดทุก นัดนะครับ สำหรับต้นยางนาเขาก็จะปลูกไว้ตลอด ซึ่งเป็นต้นไม้ระยะยาวยืนต้น นะครับมะพร้าวก็ออกจันมาหลายต้นแล้วนะครับเนาะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับพี่น้อง ข้อดีก็ คือเราจะมี ผลไม้รากไม้หลาย อย่างนานาชนิด อย่างบักม่วงนี่ ถึงฤดูของเขานี่กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับพี่น้องแต่ว่าปีนี้ก็จะลอง ทดลองเบิ่งว่า จะเอาให้เขาออกก่อนเขาจะออกให้บ่นะครับ เราจะทดลอง นะครับก็พาเบิ่งต้นพร้าว ที่ได้ กินไปแล้วนะครับเนาะ ซึ่ง เราปลูกไว้ก็เพื่อจะกินเจ้าของนะครับ พอมันโตเราก็ทยอย อยากเมื่อใดก็ เอาไปกินได้นะครับพี่น้อง นี่ถึงนี้เราก็ปิดไปกินแล้ว3 ลูกแล้วนะครับ หรือว่าเราออกมา เหตุการณ์เหตุงานเหตุ ใส่ปุ๋ยใส่หยังหรือว่าปลูกต้นไม้เสริม เฮาเมื่อยเฮาล้าเฮาก็ สามารถ เอาไปกินได้นะครับหวานๆหอมๆก็จะพาไปเบิ่งด้าน ที่เก็บกักน้ำนะครับ สำหรับด้านที่เก็บกักน้ำนี่ก็ถือว่าบริเวณ กว้างนะครับ ปลาก็ มีพอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง เอา ต้องการอาหารเมื่อใดเราก็มาจับไปกิน นะครับ บ่ต้องไป ดิ้นรนหาทางอื่นก็ข้อดีก็จะ มีประมาณนี้ครับข้อเสียก็คือ เสียพื้นที่ในการทำนา แต่ ในการทำนาของเรา เห็นพี่น้อง เพิ่นพากันทำ เสร็จแล้วก็ไถหว่านใหม่ลงทุนใหม่นะครับ อันนี้หลังจากขุดเสร็จแล้ว เราก็จะได้ลงทุนปลูก ต้นไม้ต่างๆ ก็ต้อง ถือว่าลงทุนครั้งเดียวนะครับพี่น้อง ลงทุนครั้งเดียวจังมะพร้าวนี่เราลงทุนปลูก ก็ต้นละอยู่ประมาณ100กว่าบาทแต่เราก็ลงทุนครั้งเดียว พอเขาได้3 ปี 4 ปีเขาก็จะ ให้ผลผลิตของเรา นะครับ ต่อไปถ้าเขาออกเยอะๆเราก็อาจจะเอาไปแปรรูป <coughs> เฮ็ดเป็นวุ้นมะพร้าวหรือว่าขายลูกสดก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นมาบนโคกนะครับทางนี้บนโคกนี่ก็ เราก็จะปลูกไว้ เป็น ลิ้นจี่นะครับ ครับจังลิ้นจี่ ปี บางหันก็ เห็นเพิ่นแตก ดอกออกมาอยู่นะครับแต่ก็บ่ทันจับถือว่าอายุเพิ่น อาจจะ บ่ทันได้หรือว่าเพิ่นบ่ทันแข็งแรง เพิ่นก็จะสลัดทิ่มนะครับ กันละมุดมาเล่เราก็ปลูกไว้ นี่ครับก็กำลังเจริญเติบโต การปลูกพืชหลายๆอย่าง เราดูแลบ่ทั่วถึงก็จะ บ่ค่อยเติบโตนะครับ อย่างเงาะต้นนี้3 ปีนะครับพี่น้องนี่เพิ่งจะ ได้นิดเดียว สำหรับปลูกเงาะผมก็ได้ ปล่อยปละละเลยบ่ค่อยได้มาใส่ ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้เพิ่นนะครับ ทีนี้เห็นเพิ่นบ่ค่อยแตกยอด ใบแห้งใบเหี่ยวเหมือนกับเพิ่นขาดน้ำ ก็จังมาเอาผักตบชวานะครับนี่ครับขึ้นมา ห่มเงาให้เพิ่นแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับนี่เพิ่นก็เริ่มแตกเริ่มฟื้นขึ้นมาครับ กำลังแตกกิ่งแตกแขนง นี่ครับการดูแลบ่ทั่วถึงก็จะประมาณนี้ สำหรับพี่น้องเฮาท่านใดจะเฮ็ดจะทำก็ ค่อยๆเฮ็ดไปทีละหน่อย จังค่อยนั่นนะครับนี่จังต้นนี้เมื่อก่อนปลูกใหม่ๆนี่สวยงามเลยครับ ผมก็บ่ได้มาค่อยรดน้ำหรือว่า ปล่อยโคนเพิ่นแห้งนะครับ เพิ่นก็จะเหี่ยวแห้งนี่ก็กำลังจะเริ่มแตกยอดนะครับ เพิ่งจะเอา ผักตบชวาสดนะครับขึ้นมาคุ้ม เงาคุ้มโคนเพิ่นกำลังจะเริ่มแตกยอดนะครับพี่น้องเนี่ยยอดเพิ่นก็กำลังจะเริ่มแตก นี่นะครับกายสิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวไปกันเลยครับ สำหรับด้านนี้ เราก็จะปลูก แตงไว้พอได้กินนะครับเราบ่ปลูกหลาย การทำโคกหนองนาเรา ก็จะทำ แบบให้มีอยู่มีกิน จังมะนาวนี่ก็ปลูกไว้แค่ต้นเดียวนะครับต้นเดียวนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วนะครับพี่น้อง จังมื้อนี้ก็เก็บเข้าไปเอาไว้ทา กินนะครับเพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้ออกมานี่ครับพี่น้อง เก็บมีทั้ง มะนาวและหน่อยนานะครับเนาะ ออกมาโคกหนองนาเราก็จะมาจับปลาเอาไปไว้ทำอาหาร นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับการจับปลาเราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายเนาะก็คือ เอาด่างแค่นิดเดียวนะครับก็ลง กลางไว้ก็จะพอได้กินนะครับพี่น้อง นี่เบิ่งกันเลยว่าได้หรือบ่ นี่ยังบ่ทันมีปลามาติดเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยมา ยามกันเทื่อนึง หลังจากเราทำงานเสร็จ กลับมาโซนทางทำนานะครับ ซึ่งเราก็ได้แบ่ง เป็นโซนออกคือ เป็นโคกหนองนาแล้วก็มี การ แปลงทำนาเป็นการปักดำด้วยมือนะครับ ข้าวหอมสยามเราจะปักดำด้วยมือ จะบ่ได้หว่านคือ พี่น้องเพิ่นนะครับ ซึ่งพื้นที่นาเราก็ บ่หลายเราก็ต้องมาปักดำด้วยมือเอานะครับ ไปเดินไปชมทางด้านนี้ นะครับสำหรับคู่ด้านนี้ก็จะเป็น ปลูกต้นยางนานะครับเนาะ ตลอดไปทางด้านนู้นเลยครับ ก็จะมีแต่ ยางนา เพราะว่าเรา ต้องการปลูกป่าเพื่อไป เป็น นั่นอากาศให้เราได้สูดอากาศดีๆนะครับปลูกป่าไว้ จะมีหลายด้านหลายทาง อีกด้านทางด้านตะวันตกก็จะเป็นป่าอีกป่าหนึ่งนะครับ จะเป็น พยุงยางนา ไม้แดงไม้สักประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพิ่นก็กำลังเจริญเติบโต ก็จะพาพี่น้องเราไปชม ด้านนี้ก็จะเบิ่งโลกตาอีกหน่อยนะครับก็จะมีทั้งมะพร้าว มะละกอเขาก็ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็บ่ หลายนะครับมะละกอครับ นี่ครับก็ต้นเตี้ยๆนะครับ ต้น เตี้ยนิดเดียวเพิ่นก็ ออกลูกแล้วนะครับ เป็นมะละกอ พันธุ์ เลดี้นะครับ ก็จะออกทางนี้ด้านนี้ก็จะรกๆจักหน่อย คูของเฮาอยู่ประมาณ 6 เมตรนะครับ ความกว้าง นี่แหละครับ ก็ จะแตกต่างกับ พี่น้องเพิ่น ของเพิ่นก็จะทำนาอย่างเดียวครับ พอถึงฤดูแล้ง ก็จะแห้งแล้งนะครับ ตรงล็อกตรงนี้สำหรับการทำนาของเฮา พอเฮาเกี่ยวข้าวเสร็จ เฮาก็จะได้ปล่อย ให้บัวขึ้นนะครับ จะเป็นบัวบูชา เฮาก็ซึ่งทำ ช่วง นาปีก็จะเป็น ดำนา คือทำนาดำนะครับ เป็นปักดำด้วยมือ ด้านข้างๆเฮาก็จะปลูก ผักกะแยงไว้นะครับ นี่ แค่นี้ก็ได้ขายแล้วนะครับ ผักกะแยง นะครับ เฮาจะเฮ็ดให้จั่งใดให้เกิดประโยชน์มากมายในพื้นที่นา มีอยู่มีกิน พี่น้องเฮาก็ เอาไปทำเอานะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาชมประมาณนี้ เดี๋ยวคอยติดตาม คลิปต่อไป ว่าจะ พาไปเบิ่งหม่องใด ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆ เกษตรบ้านสวนอินดี้ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ